สบายดีทุกคนวันนี้ก็พาเราตลาดแรงเซโนอีกแล้วเนาะ
แบบนี้
มาตะไหวพระเนาะมาแล้วก็ไปบ้านสาวพลอย แล้วก็มา ตลาดแรง โอ้คนหลายเติบอยู่เด้ หาเลาะซื้อเอา จักสิกินหยังกินว่ายำสลัด <laughs> มันบ่แล้วเข้าไหม ไข่มดแดงก็เริ่มมีไข่เบ่งละ
เบิ่งเลขก่อนเบิ่งเงินก่อนเบิ่งรถรถก่อนอ้าวแม่ เบิ่งหนังก่อน มันมีไม่จะมา
หมูมาเป็ดไก่ พาเลาะเบิ่งอาหารการกินในตลาดพี่น้องเอ้ย โตโน่
ตูนนี่ลุดลงลงมาเขาข้า ไก่ผู้ชายเนี่ย บ่ให้จังหวะ ไปเป่าบอกทุกคืนไปเป่า หลังมอโซ
เด้อมาทั่วใหม่ๆมาแต้งได้งามๆได้ปิดใหม่ๆซื้อเด้อ ปิดใหม่ๆงามๆซื้อเด้อ
ตัวแลน กระปูแดง ปลา เป็ด เป็ดสิเบิ่งหยังเป็ดโอ้เข้าตลาดแล้วก็บ่จักแนวสิกิน มันต้น จักสิกินหยังเวลามาฮอดตลาดแล้วก็ได้
แม่ลูกเอ้ยกระโปรงปลาซี คือชายแน่ เออกระโปรงสิบพันอย่างว่า เอาใส่มานะ
เท่าไหร่
สิบพัน
อืม
อันนี้ก็
นี่
สิบพัน
<laughs> เอาแต่ก็ ซื้อกระปูน้ำยายก่อน ซื้อกระปู
หน่วยน้ำเลขเด้ ผู้เอาให้ก็ว่าใบเช้าผู้ทำก็ว่าใบเช้า คิดว่าใบเช้าสิเถอะ
ไข่มดแดงรีบ
ไปแล้วบ่คนนี้ยังเห็น อืม คนนี้ยังเห็น
จังได้ใส่สองคนพ่อกับลูกเพิ่น มันบ่ได้มีหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ ส่วนใหญ่มีแต่ผัก ไปใส่แล้วเนาะ
มัน
มาเด้อทุกคนเป็นหยังจะบ่แม่นดินน้ำมันกินข้าวเปียก อืม ข้าวเปียกกับไข่ใส
บ่า แค่คนนี้ค่ะ ถ้ากิน แม่แม่ พ่อไปทำงานหรือเปล่า
เฮ้ย
พ่อไปทำงานหรือเปล่า พ่อไปทำงานหรือเปล่า
ยังถาม พ่อไปทำงานหรือเปล่าอ่ะ
อืม เขามีอันใส่เก็บด้วย แม่บรรลุใช่ไหมไม่รู้ใช่ไหม
อืมอย่าพาเล่นกินแล้วยังเล่น
ใส่นี่อันใส่นี่
อืมแม่น
โอ้ย
หลายคนพูด
ยังลูก โดนถูกดาวป่ะ
ไม่เอากระดาษทิชชู่เช็ด
อืมอืมอืม
เอากระดาษทิชชู่เช็ด
โอ้ เล่นเลยปะเนี่ย มีน้ำพลอย เข้ากันขนาดพัก ฮะ ไม่ยัง
สามคน
ไม่ยังก็
มีสามคน
อืม
แม่แม่อยากกินนมอ่ะ
ได้ว่าแบบว่า
อะไรไป
เราเปิดให้ เปิดในห้ามเนี่ยจ้ะ เอายังอ่ะ
ไปเอาแล้วลูกไปดึงได้บ่ ไปได้บ่ ไปให้น้องนะลูก
ได้บ่ เอาแม่ น้องนี้มันพลอย
มื่นซื้อเป็นแก๊สเลยค่ะ นมเปรี้ยว
ขอไข่ ขอไข่ ขอไข่
อืม กินไหม
อืมหักเลย
ล้ม คุณพันหมูกุ้ม
ตา
อืม เบิ้งเยอะ
ไม่ได้จริงเหรอ
อ้าว
เอากับหมู
หัวหมู <laughs> ลง อืม ยำ <laughs>
กลับมาหาคนดังในตำนาน
เผ็ด กันหมกเผ็ดเลยเผ็ด
อือหือ
กินกินกิน กินก่อนเลยเหรอ?